สวัสดีครับ วันนี้พบกับกระผม Judnak Gaming ผมก็เพิ่งดู Live Letter มาเลยบัดหมาดก็เลยอยากจะมาเล่าอยากจะมาชวนคุยกันด้วย อยู่มาไม่เคยพูดถึง Live Letter เลยสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเจองานเข้าไปกว่าจะถึงบ้านก็หลับหัวทิ่มแล้ว คือไม่ได้อ้างนะไม่ได้อู้นะจริงๆ เอาละก็ Live Letter เจ็ดจุดสี่ นี้ก็จะมีอะไรบ้าง ก็มาดูมาฟังกันได้เลยครับ ก็เริ่มจาก Yoshi P บอสใหญ่ของเราก็ออกมาท้าทายตามปกติว่านี่เป็น Live Letter ของ Patch เจ็ดจุดสี่ ก็จะพูดถึงการอัปเดตทั่วไป ทั้งเรื่องระบบของเกม คอนเทนต์ของเกม แล้วก็ประกาศต่างๆ ส่วนใครที่คาดหวังกับ Halloween costume ของฟ็อกครอนก็ขอเชิญพบกับฟ็อกครอนพร้อมกับที่คาดหัวม็อกเกิลของเขา ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าทุกคนในแชทแม่งผิดหวังในตัวนายปีนี้มากฟ็อกครอนแต่แชทก็ไม่ยอมแพ้ครับ พากันสแปมให้ Yoshi P แต่งสฟีนให้ได้ Yoshi P ก็เลยอ้างว่าจะแต่งไปทำไม ในเมื่อแต่งไปก็นั่งและพวกคุณก็ไม่เห็นกางเกง hot pants สุดเร่าร้อนอยู่ดีอ่ะทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็เริ่มจากใน patch เจ็ดจุดสามแปด ที่จะถึงนี้ก็จะมีการปลดล็อก Savage Raid รายสัปดาห์ให้ทุกคนได้ฟาร์มกันได้แบบฉ่ำๆไม่จำกัดรอบแล้ว แล้วก็จะมีการเพิ่มไอเทมแต่งบ้านให้กับ raid เก่าๆ อย่าง Return of Evaris Alliance Raid ของภาค Stormblood และจากนั้นแกก็เปิดโปสเตอร์ของ patch เจ็ดจุดสี่ ที่จะมาในวันอังคารที่ สิบหก เดือน สิบสอง ของปีนี้ โดยใน patch เจ็ดจุดสี่ นี้ก็จะมีเนื้อเรื่องหลักบทใหม่หรือ เอ็ม เอส คิว เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมี dungeon ใหม่ที่ชื่อว่า Mid Wake ซึ่งผมดูแล้วก็คาดว่าเป็น dungeon ที่เกี่ยวกับ เอ็ม เอส คิว เหมือนเช่นเคย จากนั้นก็ต่อด้วย เอ็ม เอส คิว quest หลักของจริงที่ห้ามพลาดกับ Inconceivably Further Hildibrand Adventure การผจญภัยของฮิลดิแบนที่เหนือจินตนาการยิ่งกว่าเดิม ก็จะเป็นตอนต่อจาก patch ที่แล้ว ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ขอ spoil กัน แต่ผมบอกเลยผมโคตรชอบมากครับ ชอบแบบระดับคุ้มค่า airtime เลยก็ว่าได้ คือถ้าใครยังไม่เคยเล่น side quest หรือ quest หลักที่แท้จริงนี้ ก็สามารถเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ กับ quest ของฮิลดิแบนและก็ต่อด้วยบอส trial ใหม่ Hell on Rail ที่จะมาทั้ง Normal และ Extreme แหมเห็นปุ๊บก็นึกถึง raid รถไฟในภาค Stormblood ทันทีเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ต่อด้วย raid ซีรีส์ Arcadian raid ของภาค Dawntrail ที่จะมาถึง part สาม ซึ่ง part สามเนี่ยมักจะเป็น part สุดท้ายของภาคกับ The Arcadian Heavyweight ที่จะมาทั้ง Normal และ Savage โดย Normal จะมาตามกำหนด เจ็ดจุดสี่ ก่อน ส่วน Savage ก็จะมาทีหลัง ซึ่งก็คือ Normal จะมาวันที่ สิบหก ธันวา ส่วน Savage จะมาวันที่ หก มกราคมปีหน้าก็รอบนี้ค่อนข้างจะใจดีกว่ารอบก่อนนะครับ ให้ทุกคนได้ไปเที่ยวปีใหม่กัน ต่างจากปีก่อนที่ปีใหม่ของผมต้องไปอยู่ใต้เท้ายาน คือแบบผมบอกเลยนะครับว่าทั้งปีใหม่เนี่ยผมโดนมันหยุมหัวตลอดเลยครับ แล้วก็ต่อด้วย Extreme Unreal ใหม่ ซึ่งก็คือบอสเซริวก็จะจากเราไป จากนั้นก็แทนที่ด้วยบอสซุคุโยมิ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการมองสีขาวดำและการดูดาบดูปืนกันให้สนุกครับ ต่อมา Duty Support ก็เป็นการเพิ่ม เอ็น พี ซี ให้กับ dungeon สำหรับคนที่ชอบเล่นคนเดียว หรือเล่นในช่วงเวลาที่ไม่มีคนให้สามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้ Yoshi P บอกว่าที่มาของ Duty Support รอบนี้ก็คือเพื่อนแกมาหัดเล่นเกมนี้แล้วคือเป็นผู้เล่นใหม่เล่น healer ด้วย แล้วก็มาลง All of Well ด้วย ซึ่ง dungeon เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรบูลลี่มือใหม่มากๆ โดยเฉพาะ healer แกก็เลยเกิดไอเดียในการทำ Duty Support ของชุดนี้ขึ้นมา ก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาใน Duty Support นี้ ก็คือแบบเวลาที่เราร่วงใช่ไหมจากเดิมที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างใหม่หมด แต่ทีเนี้ยพอเราร่วงปุ๊บเราก็จะได้ stack ขึ้นมาหนึ่งขั้น และพอเราร่วงอีกเราก็จะได้เพิ่มอีก คือเราจะได้เพิ่ม stack เนี่ยมาเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสามารถเอาชนะบอสตัวนั้นได้ซึ่งมันก็คล้ายๆกับระบบ Echo ของเกมนี้นั่นแหละครับ ให้คนที่เล่นคนเดียวสามารถพยายามได้เรื่อยๆ แบบไม่รู้สึกสิ้นหวัง เพราะว่าของที่ยากควรจะไปอยู่พวก end game content มากกว่า มาต่อกันด้วย PVP ก็จะมีการปรับ balance ใหม่ ปรับ skill ใหม่ และสำหรับโหมดใส่นัว Frontline ก็จะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่วอกอเชอร์เต้มาให้ได้เล่นกัน แต่ว่าจะมีการลบแผนที่เก่าออกสัก map ออกไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่จากภาพที่ผมดูแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ผมนี่แบบอยากไปใส่นัวใน map นี้เลย แล้วก็ Gold Saucer Update ก็มีการเอาของเล่นเก่าๆ อย่าง ไอ Air Force One เนี่ยที่เราจะได้ขับเครื่องบินไปได้ยิงเป้าเพื่อสะสมแต้ม โดยมีคอนเทนต์อัปเดตให้กับคอนเทนต์นี้ Air Force One The Shield Race นี่ผมออกเสียงถูกผิดก็ยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งโอ้โหมีปลาหมึกให้ยิงด้วยฮะรอบนี้ แล้วก็ต่อด้วยอาวุธ Relic ที่มีการอัปเดต โดยอาวุธที่จะมาถึงนี้จะเป็นอาวุธที่มีไอเทมเลเวล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า โดย Yoshi P ได้ประกาศไว้ว่าการทำอาวุธชิ้นนี้จะสามารถทำได้ผ่าน duty ทั่วไป รวมถึง Field Operation ของภาคนี้ Occult Crescent และได้มีการย้ำด้วยว่าหลังจากอาวุธขั้นนี้เราอาจจะเปลี่ยนเงื่อนไขในการอัพอาวุธขั้นใหม่ที่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับระบบอัพอาวุธในรูปแบบนี้ คือเหมือนแกพูดดักพวกชอบบ่นแบบอารมณ์แบบทำเหมือนเดิมทุกขั้นเลยน่าเบื่อจังเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ และก็ในส่วนของ Occult Crescent เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม Phantom Job มาให้ใหม่ สาม อาชีพ ได้แก่ Mystic Knight Dancer และ Gladiator แล้วก็จะมีการเพิ่มเครื่องประดับพิเศษเข้าไปใน Occult Crescent นี้ด้วย ซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบสำหรับสายบู๊สายเวทอย่างละสี่ชิ้น ที่เป็นการเพิ่ม stat ให้กับเราขณะที่อยู่ใน Occult Crescent ซึ่งของพวกนี้จะ drop ในระดับที่หายากมากๆ โดยสามารถหาได้จาก Critical Encounter กล่องสมบัติ Treasury Chest Magic Pot และกระต่ายนำโชคหรือเจ้าไอ้ Happy Bunny ของเรานั่นแหละ ส่วน Occult Crescent Part ใหม่เนี่ยทางทีมงานกำลังทำอยู่อาจต้องใช้เวลาเพราะมีการเพิ่มลูกเล่นไปค่อนข้างเยอะ รวมถึงการทำให้สามารถเลือกระดับในการเล่นได้ แล้วก็ต่อด้วย Cosmic Exploration กับดาวดวงใหม่ครับ Oasis คอนเทนต์สำหรับสาย craft และสายขุดที่ของเดิมก็เพิ่งจะเสร็จไปหมาดๆ โดยรอบนี้ก็จะมีการอัปเดตพวกเกียร์ใหม่อาวุธใหม่และก็ของรางวัลใหม่ๆ งานนี้สำหรับผมเนี่ยก็ได้เวลาไปนั่งขอบตาดำนั่งตกปลาอีกแล้วแล้วก็ต่อด้วย Variant Dungeon The Merchant Tale ที่มาสักแบบสี่พาร์ทเทลเชียว แต่จากที่ดูดูแล้วเหมือนเราจะเข้าไปในหนังสือ ไม่ก็ไปซึมซับกับเนื้อหาอะไรสักอย่างในหนังสือ มันถึงได้ออกมาเป็นสี่พาร์ทเทลแบบนี้ ก็จะเป็นการค้นหาเรื่องราวภายในหนังสือนี้แหละ เหมือนกับ Variant Dungeon อื่นๆ แต่ใน patch เจ็ดจุดสี่ จะมีการเพิ่ม Advanced Variant Dungeon แบบใหม่ ที่เป็นการปรับโครงสร้างตามคำติชมของผู้เล่นที่ผ่านมา โดยไอ้เจ้า Variant Dungeon ระดับ Advanced เนี่ยจะไม่มีการสำรวจเส้นทางหรือเนื้อเรื่องเหมือนเวอร์ชันเดิม แต่ผู้เล่นจะต้องสู้กับ สาม บอสจาก Variant Dungeon ที่เก่งขึ้นและสามารถเลือกบอสที่จะสู้ได้ โดยผู้เล่นจะได้รับรางวัลจากบอสแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันไปและถ้าเกิดว่าสามารถล้มทั้ง สาม บอสได้ภายใน run ครั้งเดียวนะครับ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษ โดยอันนี้จะสามารถลงได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน และก็ตามด้วยระดับ Criterion จะไม่มีการสำรวจเส้นทางเหมือน Variant Dungeon ปกติ เน้นสู้กับ สาม บอสที่ถูกปรับให้ยากขึ้นระดับแบบโหดสุดๆ คือแบบในความเข้าใจของผมก็คือไอ้ Criterion นี้ก็คือ Savage นั่นแหละ ส่วนอันนี้คือตารางเทียบที่ทาง Yoshi P แกแปะอธิบายให้กับ สาม ระดับ ตั้งแต่ระดับชิวๆ Variant Dungeon ไปจนถึงระดับ Criterion ส่วนอันนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับ ทั้งชุดและก็พรมวิเศษ ซึ่งแกบอกว่าจริงๆแล้วก็มีของรางวัลอีกเยอะในนี้ แต่ว่าให้ดูเท่านี้ไปก่อน จากนั้นก็ต่อด้วยการเพิ่ม ยู ไอ ใหม่ ซึ่งก็มีทั้งแบบสีเขียวกับสีขาว ก็สำหรับคนที่เบื่อ ยู ไอ แบบเก่าๆ ก็สามารถลองกันได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยกระดานแผนการ strategy board ที่หลายคนรอคอย ในที่สุดมันก็มาทั้งทีคือเราจะได้เห็นภาพแผนในการเล่นมากขึ้น และมีอะไรใช้ในการคุยกันได้ง่ายขึ้น ซึ่งทาง Yoshi P แกก็บอกว่าแกรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสร้างสิ่งนี้เองขึ้นมาทั้งหมด ดังนั้นแกจึงทำให้สามารถแชร์แผนนี้ได้ผ่านการสร้างรหัส และก็แชร์กับคนอื่นได้ และก็ทำให้สามารถเพิ่ม marker ลงไปได้ โดยที่ในอนาคตก็อาจจะมีการเพิ่มลูกเล่นอะไรให้สามารถใช้งานได้อย่างอิสระมากขึ้นครับ แล้วก็ตามด้วยการเพิ่มระบบ ยู ไอ ใหม่ Command Panel หรือ Quick Panel ก็คือเหมือน Hotbar เช่นพวก Emote Gear Set และก็พวก Macro แต่ว่าเป็นการเอามาพัฒนาต่อตาม feedback ที่ได้รับจากผู้เล่น โดยระบบนี้ก็จะมีแผง Command Panel ครับมาให้ สี่ แผง แต่ละแผงก็จะมี ยี่สิบห้า ช่อง รวมเป็น หนึ่งร้อย ช่อง ให้ผู้เล่นออกแบบใช้งานได้อิสระ เป็นการประหยัดพื้นที่บน Hotbar ก็เหมาะสำหรับเก็บสิ่งที่เราใช้เป็นครั้งเป็นคราว เช่นพวก Emote หรือ Macro ที่ไม่ต้องแสดงตลอดเวลา ก็จากที่ผมดูรู้แล้วมันก็คือ Quality of Life ที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นแบบโคตรๆเวลาเปลี่ยนอาชีพหรือกดอะไรก็ง่ายขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งจากที่ดูดูแล้วผมก็บอกเลยนะครับว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Roleplay Savage ครับ และตบท้ายด้วยตัวเอกของงานนี้สิ่งที่หลายคนรอคอยมาโดยตลอดกับการอัปเดตระบบ glamour ครั้งใหญ่ที่เราสามารถใช้อุปกรณ์ใดก็ได้ในการ glam ได้อย่างไม่จำกัดอาชีพและเลเวลอีกต่อไป แต่ทั้งนี้แกก็บอกว่าก็ยังมีข้อยกเว้นบางอย่างเช่นอาวุธและเครื่องมือบางชนิดยังคงต้องอยู่ในประเภทเดียวกัน เช่นดาบสองมือก็สามารถ glam กับอาวุธประเภทสองมืออื่นๆได้เท่านั้น เนื่องจากระบบแอนิเมชันและท่าทางยังไม่รองรับการใช้งานอาวุธประเภทอื่นๆ ซึ่งอันนี้จะมาใน patch เจ็ดจุดสี่ ส่วนเรื่องการแก้ไข Glamour Page ตู้เสื้อผ้า Glamour Dresser และเรื่องบ้าน Housing เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ ยังไม่อยากเปิดให้ใช้ทันที เพราะว่าไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับผู้เล่น โดยที่แกบอกว่าในตอนนี้ถ้าหากว่าให้ใช้เลยเนี่ยอาจส่งผลกับการทำงานของ ซี พี ยู ของผู้เล่นที่อาจทำงานหนักมากถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ดังนั้นแกขอเอาไปพัฒนาต่อ และค่อยปล่อยใน patch หลังๆต่อจากนี้ละกัน ซึ่งเรื่องการปลดข้อจำกัดในการ glamour เนี่ยผมเรียกได้ว่าแม่งแบบเปิดโลกครับเปิดยุคสมัยใหม่แห่ง Final Fantasy เลยก็ว่าได้ คือเราสามารถแต่งตัวในแบบที่เราต้องการจะเป็น และใช้อาวุธในแบบที่เราสามารถจินตนาการได้อย่างอิสระมากขึ้น นี่มันนวัตกรรมใหม่แห่ง Final สิบสี่ ชัดๆ คือผมบอกเลยนะครับว่าผมแบบอย่างชอบมาก และจากนั้นแกก็พูดถึงงานอีเวนต์ต่างๆ เช่นพวกงาน Fan Fest ที่จะมาถึงในปี สองพันยี่สิบหก และงาน Eorzea Symphony และก็พวกแบบของ merchandise ต่างๆ ที่ผมได้แต่ดูให้เกิดกิเลสไปงั้นแหละครับ ก็โดยรวมผมค่อนข้างชอบกับ patch ที่จะถึงนี้อย่างมาก เพราะมันเป็นการสะท้อนว่าทางทีมงาน Yoshi P สามารถรักษามาตรฐานของเกมไว้ ผู้เล่นขาดหรืออยากได้อะไร แกก็สนองให้มาโดยตลอด แค่แบบรอหน่อยนะอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับกับการเล่าเรื่อง Live Letter ครั้งที่ 89 กับ Patch เจ็ดจุดสี่ ที่กำลังจะมา ก็บอกเลยว่าผมนี่แบบอดใจเล่นไม่ไหวแล้วแบบมาพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ กับการเอา Live Letter มาเล่าให้ฟัง ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แชร์ Subscribe ช่องของผมครับ Judnak Gaming วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปเตรียมตัวสำหรับ patch ที่จะมาถึง โดยเฉพาะแบบไปหาเงินกิวนะครับ หาเงินหาเงินหาเงิน ก็ไว้พบกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ